สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่สว่างจะพามาดูสวนนะคะ แม่สมหวังปลูกสมุนไพร ด้วยนะคะนี่ค่ะสมุนไพร ปลดล็อกแล้วนะคะ แล้วก็มีต้นสนต้นสนก็ทานได้นะคะ แกงอ่อมต้มจิ้มน้ำพริกใช้ใบนะคะ เป็นพันธุ์นี้นะคะ หรือพันธุ์นี้ก็ได้ค่ะ ใบใหญ่หน่อย แล้วก็มีพันธุ์ใบเล็กนะคะต้นสดทานได้นะคะใบเอามาใส่แกงนะคะ ก็สมุนไพรผักชีนี่ก็เป็นสมุนไพรนะคะ ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบยาวนะคะ แล้วก็มีใบบัวบกนี่ค่ะใบบัวบก นะคะใบบัวบก แก้ช้ำใน แก้ฟกช้ำได้นะลดการอักเสบใบบัวบกเพื่อนๆหามาปลูก ทานดิบก็ได้หรือต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้น อะไรนะ กะเพรา อะไรนะกะเพราบัฟฟาโล กะเพราควายค่ะ หรือไม่ก็ยี่หร่าค่ะอันเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ใบใส่แกงเผ็ด อันนี้แม่สมัครก็ เพาะผักบุ้งได้5 วันแล้วนะคะเพื่อนๆแตกเต็มเลยค่ะ อันนี้ยังแตกยังไม่หมดนะคะ เพาะไว้2กระมัง อันนี้ผักชียังไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าแม่สมหวัง ยังไม่ได้หาอะไรมาปิด ฟางเฟิงมาปิดให้มันชุ่มชื้นนะคะ เดี๋ยวจะย้ายออกไปกลางแดดจะได้ รับแสงมากบ้างนะคะ ประมาณ45หรือ55วันก็จะได้กินนะผักชีนะคะ อันนี้ใบเล็บคุดนะคะสวยงาม ปลูกในกระ แต่งนะคะแขวนเขาไว้สวยมากค่ะ นำใบไปทอดแป้งได้อร่อยนะคะเพื่อนๆหอมมากค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อ๋อเดี๋ยวนะคะ แม่สมหวังก็จะมีอะไรนะ ที่เขาฮิตๆกันเนี่ยค่ะเขาเรียกอะไรนะ บอนเหรอคะ ก็สวยดีนะคะ ถ้าก้านแดงกว่านี้เขาเรียกเสน่ห์จันแดงแต่ของแม่สมหวังเขาเรียกอะไรแม่สมหวังก็ไม่รู้นะคะ ว่าก้านมันไม่ค่อยแดง ถ้ายิ่งใบด่างๆจะสวยมากอีกครึ่งหนึ่งเป็นสีเขียวอีกครึ่งหนึ่งเป็นสีเหลืองจะราคาแพงมาก ต้นหนึ่งก็หลายพันนะคะ ตรงนี้แม่สมหวังก็มีนะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้แอบอยู่ตรงนี้ก็มีนะคะกำลังเพาะเลี้ยงอยู่ค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ปลูกสมุนไพรไว้นะคะ ปลูกผักสวนครัวมีความสุขนะคะเพื่อนๆเราเห็นต้นไม้เราก็ยิ้มได้นะคะเพื่อนๆปลูกด้วยมือของเราเองแล้วก็ เอาไปทาน ปลอดสารพิษค่ะเพื่อนๆ อยู่กับธรรมชาตินะคะมีไอ้เหลนไอ้เหลน เป็นคลิปสั้นๆค่ะสวัสดีค่ะ